อุ้ยเรามีตังค์หนึ่งพันแล้วว่ะใช้นี่ก่อน ใช้นี่สักสามร้อยครับ โอเค โอ้ระดับคุณยายต้องมาเอาลูกบอลแน่นอนเพื่อที่จะไปออกกำลังกายใช่ไหมนั่นไงกระดูกสันหลังไม่ค่อยดีโอเคครับทุกคนหลังจากที่คลิป อี พี ที่หนึ่งได้จบลงไปนะครับผมก็ได้ไปศึกษาการเล่นเกมนี้อย่างถ่องแท้นะครับผมคลิปที่แล้วนี่ผมไม่รู้ว่าเราจะเอาของไปประเมินราคาที่ไหนนะครับตอนนี้ผมก็ได้รู้แล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องขับรถมาอีกเมืองนึงนะขับข้ามถนนมาก็จะมาประเมินที่ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อของแบรนด์เนมแล้วก็พวก artist ต่างๆเอามาประเมินส่วนนี้ก็เป็นพวกเกี่ยวกับกีฬานะครับผมเอามาประเมินแล้วก็นี่จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าพวกของอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เราจะเอามาประเมินก็ตอนนี้ผมก็มี plan อยู่นะครับว่าอืมคือผมอยากจะใช้หนี้ให้มันหมดนะครับเพราะว่าผมเป็นหนี้แล้วนะครับตอนนี้ทุกคน <laughs> คือผมไปเล่นนอกนอกรอบมานะครับคือมันจำเป็นต้องมีต้องใช้นะก็เลยจะกู้มานิดๆหน่อยๆประมาณ สองพัน เองนะครับผมโอเคเรามาเริ่มทำงานกันเลยดีกว่าเข้าสู่เช้าวันใหม่อย่างแรกนะครับผมผมจะทำการไปประมูลก่อนนะครับเพราะว่าเรามีตังค์ค่อนข้างเยอะนะเราจะประมูลให้หมดทุกที่เลยเราจะมาประมูลที่วิลเลจก่อนเลยแล้วก็ตอนหรือเราจะไปประมูลที่เมืองนั้นเลยดีวะเอ้ยเดี๋ยวเราประมูลตรงนี้สักตู้หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเราก็จะไปประมูลอีกเมืองนึงนะครับผมอีกสัก สองสาม ตู้แล้วเราก็กลับเอามาขายที่ร้านคือตอนนี้ผมได้ทำการซื้อร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ถือว่ามันสามารถหารายได้ให้ผมอย่างอัตโนมัติได้เลยนะประมูลเล็กๆน้อยๆพอครับผม เอาสักร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบ พอละของมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มขอแล้วเฮ้ยหนุ่มเสื้อเขียวใจเย็นดิ มันจะร้อยเจ็ดสิบแล้วเนี่ย เออร้อยสี่สิบพอแล้ว โอเคได้ครับผมได้ราคาต่ำ โอ้โหอ่างอาบน้ำเป็นขยะเจริญล่ะเออโอ้ดีนะผมไม่ประเมินเยอะขนาดนั้นเอ้ยไม่ใช่ดีนะผมไม่ผมไม่ได้ประมูลมาขนาดนั้นคือมันก็ไม่ได้กำไรเยอะขนาดนั้นครับทุกคนมันก็ได้แค่ร้อยกว่าเหรียญเองมีอะไรให้เราประมูลอีกไหมมีอีกครับผม โอ้ตู้นี้ก็โอ้ขยะค่อนข้างเยอะครับมีของนิดเดียว ขยะเต็มไปหมดเลย ประมาณสักไม่เกินสองร้อยครับเกินนั้นก็ไม่เอาละ
Okay. Come on.
ใส่เข้าไปใส่ทีละสิบครับผม ไม่ต้องโลภ เฮ้ยพี่ขอเธออย่าเกินสองร้อย ไอ้เหี้ยมันจะเกินละร้อยเก้าห้าละอ่ะกูบิดยี่สิบรอบสุดท้าย โอเคไม่เกินครับผมได้มาเรียบร้อยแหมไม่เกินแต่ก็เกือบถึงกะไม่ให้กูได้กำไรเยอะๆเลยโอ้โหขยะนี่ขยะขยะหมดเลยทุกคน โอ้โอ้โห โอ้โหกล่องนี้ยังขยะ ชิบหายละกำไรปะเนี่ย โอ้ยนี่แพงครับกรงนกห้าสิบเหรียญ โอ้อันนี้ก็ถูกโอ้มีแต่ของถูกๆผมก็ค่อนข้างที่จะช่ำชองนะกับการจัดของทุกคนฝึกนอกรอบมาไงก็เลยมี skill ในการจัดของนิดนึง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill จัดของกู อือ กูไม่น่าพูดเลยเอาแนวเอาแนวนี้ก็ได้ไป เออเฮ้ยเรามีมีที่ให้เราประมูลอีกปะเนี่ยลืมดูเลยอ๋อ coming บ่ายสองครับผมโอเคได้อยู่ผมว่าผมเอาของขึ้นก่อนดีกว่าของมันร่วงหมดเลยของไหนเอาขึ้นง่ายๆเอาขึ้นไปก่อน อันยากๆเดี๋ยวเราเอาเกาะรถไปก็ได้ครับ หามุมหามุม อันนี้เอาเกาะรถไปก็ได้ นี่เกาะรถอย่างนี้ทุกคน <laughs> เหลี่ยมเตอะ เอาล่วงอีกโอเค <laughs> เอาสเต็มคันรถกูเชียร์โอเคเราของมาเก็บที่ร้านก่อนครับลูกน้องเราจะได้ขายของให้เราได้ทำงานดีๆนะลูกน้องวันนี้พี่ไม่มีเงินเดือนให้นะทำงานไม่ดีอ่ะโอเคเราก็เอากล่องยังไม่ได้ปลดล็อกออกมาไอ้เหี้ยคลังเต็มขยายคลังหน่อย ผมต้องขยายคลังก่อนครับ เอ่ออันตรงนี้ใช่ไหมขยายโอเคเป็นสามสิบ โอเคมีของที่จะต้องไปประเมินอยู่แต่ว่ายังไม่ต้องครับตอนนี้เราก็มีเงินอยู่พันหกละอีกไม่นานเราก็จะหมดหนี้หมดสินกับเขาสักทีลูกพี่ช่วยปลดล็อกกล่องให้ผมทีโอเคไปละเจอกันอีกสองชั่วโมงโอเคตอนนี้ก็ถือว่าเราได้แบบมีประสบการณ์เยอะแล้วนะกับการประมูลขายของหาของอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เริ่มช่ำชองแล้วแต่เรื่องการขับรถผมยังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ยังขับชนนั่นชนนี่โดนคนชนอยู่เลยไหนดูซิมายังยังไม่บ่ายสองแต่ใกล้ละหรือผมจะไปประมูลที่ อีกเมืองหนึ่งเลยเดี๋ยวว่าผมไปประมูลอีกเมืองหนึ่งเลยดีกว่าจะได้แวะเอาจะได้แวะเอาของมาด้วยนะครับผมเป็นของที่ผมเอาไปประเมินราคาทิ้งไว้นะแล้วก็จะได้มีรายได้เข้ามาทางร้านมากขึ้นเนี่ยเป็นไงการวางแผนที่ฉลาดแยบยลเดี๋ยวเราเอาของไปประเมินเพิ่มนะครับ อะ ทำไมกูมา warp อยู่ตรงนี้โอเคเอ่ออันนี้หนึ่งผมไม่รู้นะว่าตู้เซฟเราต้องเอาไปประเมินที่ไหนอะทุกคนคือคือผมไม่รู้จริงๆนะทำไมเหมือนของประเมินผมมันน้อยลงวะเฮ้ยอันนี้ต่อราคาได้เลยน้องมาระวังขาดทุนนะ เอ้ยอุ๊ฟ ดอกนี้ต้องโดน โอ้ โอเคเดี๋ยวเราแวะไปประมูลแล้วก็ แวะเอาของไปประเมินด้วยรอบนี้เราจะต้องขนรายได้กลับมาอย่างเป็นกอบเป็นกำผมว่าผมจะประเมินสัก สองสาม ตู้เลยนะครับผมทุกคนเพราะว่าเราขนของตอนกลางคืนได้นะแล้วก็ขนมาเก็บไว้ที่ร้านตอนกลางคืนหวังว่าของที่ร้านจะขายหมดแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดผมขนมาแล้วไม่มีช่องไว้นี่ชิบหายเลยนะครับทุกคนเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเอาของไว้หลังรถตอนกลางคืนแล้วเราไปนอนเนี่ยคือของหายเลยนะมาทันปะเนี่ย เลิกสี่โมงอันนี้เลิกบ่ายสองคือเราต้องแวะไปประมูลก่อนครับทุกคนไม่งั้นไม่ทันครับมันจะมีการประมูลหนึ่งเลิกตอนบ่ายสองนะเราจะต้อง mark ไว้เลยจะบ่ายสองแล้วจะไม่ทันแล้วอย่าขวางทางอย่าขวางทางพี่น้องไอ้เหี้ยอีกเก้านาทีทันบอกว่ากูว่าไม่น่าทันว่ะกว่าจะเลี้ยวโค้งนี่เฮ้ยอย่าบังโอ้โหพอกูรีบนี่รถขวางกูจังเลย ต้องทันดิอีกห้านาที อีกสี่นาที สามโดนลงรถเอาคนรถขวางกูอีก ทันโอ้
Come on. Okay. Yeah.
อุ้ยทำไมมันเริ่มมันมันเริ่มสูงจังวะสามร้อยแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
Come on.
ใจเย็นพ่อหนุ่มเฮ้ยซื้อสี่ร้อยแล้ว พอพอโอเคโอเคได้อยู่ โอเคแล้วเราก็มาดูอีกที่เลยว่ามีที่ให้เราประมูลอยู่ไหม อันนี้เมืองแรกโอ้อันแรกจบไปแล้ว มันจบได้ไงวะมันสี่โมงไม่ใช่หรออันนี้แปดโมงถึงสี่โมงทำไมมัน finish ไปแล้ววะไหนเรามาเก็บขยะก่อน โอ้ดูท่าน่าจะโอ้โหขาดทุนแน่นอนตู้นี้กูไม่น่ารีบประมูลเลย โอเคขับรถมาอีกตู้หนึ่งครับผมอย่างน้อยเราต้องเอาสักสองตู้กลับบ้านให้ได้ครับมาละจ้า ขอไม่เกินสักประมาณสามร้อย อย่าเกินสามร้อยขอร้องล่ะ บิดสามสิบไปเลย พอละร้อย ร้อยหกสิบพอละ พอ โอเค เอ้ย เดี๋ยวตบหน้าหงายเลยพอแล้ว สองร้อยแล้วเนี่ย ให้พี่ได้กำไรบ้าง โอเคเรียบร้อยหวังว่าจะกำไรนี่ในขยะหมดเลยโอ้โหขยะโคตรเยอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย safe อุ้ย safe safe ว่ะมี safe ว่ะปลดล็อก safe นี่ต้องมีนี่แน่นอนเลยทุกคนขั้นต่ำเพชรขอเพชรได้ไหมเปิดตู้เซฟมาทองก็ได้ทองราคาแสนหนึ่งอะไรเงี้ย อุ้ยน้ำมันรถจะหมดต้องแวะเติมน้ำมันรถด้วยประเมินของหน่อยครับ โอเคอันนี้ออกมาโอเค โอ้ โอ้โอ้ของระเบิดเฮ้ยรถบัสไม่นะ เฮ้ย โอ้โหรถบัสไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ อย่าบอกว่าต้อง re-save โอ้ เรียบร้อยครับทุกคนสิ่งที่เราทำมาในยี่สิบนาทีที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้คือเป็นศูนย์ ไอ้เหี้ย save รถมัน bug ครับรถมันขยับไม่ได้ครับทุกคน เซ็งเลยอะไรวะมัน bug ได้ยังไงอะช็อตตะกี้เนี่ยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าอย่าเพิ่งรีบร้อนนะรอก่อนเหมือนเราเห็นหน้ากันอีกรอบนึงไงนะโทษทีเมื่อกี้รถ bug อะนะไม่งั้นผมรวยเป็นมหาเศรษฐีสุลต่านไปแล้วโอ้โหขยะหนึ่งสองสามอือขยะเยอะจัดนี่พี่เปิดโรงขายขยะปะเนี่ย ไม่เกินสองร้อยครับเกินสองร้อยพอไม่ต้องคุยกัน เฮ้ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอย่ามาตัดหน้าพี่อย่างนี้เฮ้ยมึงอีกแล้วนะ พออย่าเกิน โอเคเรียบร้อยครับได้ครับร้อยเจ็ดสิบเก้า ขยะขยะขยะ ขยะ อือหืออันนี้นี่ของแพงอยู่ โอ้ตู้ล็อกอีกแล้ว อืม ผมว่าผมต้องซื้อเครื่องประเมินเองแล้วแหละทุกคนไม่งั้นนี่เราจะต้องขับรถไปประเมินไกลมากนะไกลไม่พอนะครับเสียตังค่าประเมินด้วยผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอ่ะไหนวันนี้ขายของได้เท่าไหร่ขายของดีไหม โอ้เก้าร้อยได้อยู่ไหนผมขอดูเครื่องมือหน่อยสองพันหรออืมหาตังค์อีกสักนิดนึงไปไปไปทันปะเนี่ยวันเนี้ยบ่ายโมงละทันอยู่ครับผมทันตู้หนึ่ง โอ้ขยะเอ้ยตู้เซฟ ได้อยู่ได้อยู่ มีทีวีด้วยครับ เปิดมาที่ร้อยห้าสิบสาม ร้อยแปดสิบสาม อย่าสู้ครับผมรวยมีพันเจ็ด คุณพี่คิดจะสู้หรอ สามร้อยแล้วครับตอนเนี้ยเกินแบบเกินเกินความคิดกูไปเยอะเลยตอนแรกกูนึกว่าจะสองร้อย โอ้ มาครับจะสี่ร้อยละแม่ง มึงหยุดมึงพอแล้วนะ มันเกินความคาดหมายกูไปไกลละ อืมยิ่งต้องการหาเงินลงทุนอยู่กดซะกูไม่เหลือขี้เลยเฮ้ยนี่กล่องนี้เปิดได้ครับ อ้าว เนี่ยมันเจอแต่ของแรเว้ยทุกคนมันทำให้ผมแบบเงินหมุนไม่ทันน่ะ อีกแล้วตู้เซฟระดับเล เราต้องซื้อแล้วครับทุกคนเราไม่ไหวละ ไม่งั้นนี่เราแย่ครับ โอ้โหทุกคนดูดิ กำไรสองบาท โอ้ ผมว่าเราต้องซื้อเครื่องประเมินละตังครบซื้อเลยผมจะไม่เหลือตังเอาไว้เอาไว้ไปประประมูลตู้อื่นต่อเลยนะครับผมเพราะว่าเราขาดรายได้กับตรงนี้มาเยอะมากแล้วนะตังถึงหรือยัง ถึงแล้วซื้อเลย ไม่ถึง ได้ลูกค้ามาซื้อของผมทีผมต้องการเงินด่วนครับมีกล่องยังไม่ได้ปลดปะโอเคไม่มีไหนกล่องตะลุงนี่มีอะไรอีก โอ้โหผมลืมเก็บหรือว่ามันร่วงโอ้โห unique ครับผมอะไรอ่ะกำไลทองเหรอเป็นของระดับ unique ทุกคนโอ้โหของ rare ของ unique เต็มเลยต้องเอาไปเก็บที่ไหนเนี่ยผมว่าผมยืนรอลูกค้าเลยดีกว่ามีที่ไหนให้ประมูลเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนมีที่ให้ประมูลอีกหรือเปล่านี่ไงอีกอีกตู้หนึ่ง โอเคเดี๋ยวประมูลตู้นี้เสร็จผมจะยืนเฝ้าร้านแล้วครับทุกคนผมจะขายของอยู่ร้านให้มันหมดขยะเยอะมาก เยอะสุดๆไม่เกินสองร้อยครับตู้นี้
Okay. Right. Come on. Come on. Come on.
เฮ้ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหน้าตาเหมือนไม่ค่อยมีโอ้แม่สาวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรประมูลเลยแม่สาวแต่ว่าสู้พี่ไม่ได้หรอกนะพี่ค่อนข้างที่จะแบบ professional ด้านการประมูลนะนะ <laughs> ผู้ชายกับผู้หญิงนี่คนละเรื่องกันเลย โอเคเก็บขยะกันทุกคน มีที่ให้เราประมูลอีกหรือเปล่าหมดแล้วครับเหลือแต่เมืองอื่นละ กลับไปร้านนี่ขอให้มันครบ สองพัน ได้ไหมไม่ไหวแล้วอะอยากซื้อแล้วว่าเครื่องประเมินของระดับแรเนี่ยเอ้ยขายของให้มันเร็วๆหน่อยดี อุ้ยถึงแล้วทุกคนถึงแล้วซื้อเลยครับซื้อเลยดีป่าวะเฮียเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่านี่ <laughs> พรุ่งนี้แล้วกันดูดิของประเมินของไอของที่เรายังไม่ได้ประเมินมันเยอะมากเลยอะโอเคนอนครับผมทุกคนพร้อมกับเสียเงินอีกสองร้อยกว่าเหรียญเพราะว่าเราต้องจ่ายหนี้ทุกวันนะครับอ้าเอ้าไม่ถึงสองร้อยเหรอนี่เราจ่ายไปกี่รอบแล้วเนี่ยคูเล็กพันหก เราค่อยจ่ายเราค่อยจ่ายใจเย็นครับมาสวัสดีลูกน้องมีของอะไรให้แบบให้เสียได้แบบเก็บตังค์ไหมโอ้สามร้อยได้อยู่พอดีครบเลยครับซื้อเลย นี่ อัปเกรดเครื่องตรวจนะครับผมถึงเวลาเอาออกมาตรวจแล้วขอตรวจสอบหน่อยราคาเท่าไหร่กันบ้างยูนี้ผมว่าน่าจะตรวจไม่ได้นะผมว่าน่าผมว่าน่าจะต้องอัปเกรดอีกขั้นหนึ่ง โอ้ยร้อยหนึ่งร้อยเจ็ดสามครับทุกคน อืมหนึ่งร้อยได้อยู่ โอ้ยซ่อมด้วย โอ้ยถูกจัดแต่ว่าต้องเอาไปปลดล็อกก่อนป้าตู้เซฟเนี่ยโอ้เปิดได้เลย มีอะไรข้างในอ่ะไม่มี ออกมา อ๋อมันเปิดได้ตั้งแต่แรกเลยเหรอ อ๋อแสดงว่าของข้างในมันก็มีอยู่แล้วดีแต่ผมไม่เคยเช็คอ่ะผมขนไปขนมาหลายรอบมากเลยตู้เซฟอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเปิดได้เลยครับมีอะไรให้เราประเมินอีกไหม อืมนี่ผมว่าอุ้ยอันนี้ gem เลยเหรออันนี้ gem เลยเหรอ gem ระดับ unique โอ้ประเมินไม่ได้ต้องใช้ขั้นสามโอเคเราน่าจะทำหมดทุกอย่างแล้วครับแล้วเราก็ไม่มีตังค์ด้วย <laughs> ต้องรอขายของไอ้เหี้ย ตังค์พี่หมดน้องรีบขายของทีโอ้ยนี่ไง อ่ะต้องต่อรองราคากันนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดอือ ทบก็กูเล่นเกมแนวกดมันไม่แม่นอ่ะโอ้ยโอ้ย ขอบคุณครับ มีใครจะต่อรองอีกไหม ต่อรองได้นะครับผมพร้อมที่จะดูแลคุณลูกค้าแบบกดราคาให้จมดินไปเลย อือหือนี่แหละโดนกูแน่ นี่โดนกูแน่บวกไปอีกสามสิบ นี่บวกไปอีกสี่สิบสอง ขอจุกจุก ไงล่ะกาจะซื้อของถูกโดนของแพงเข้าไปดิเฮ้ยคุณผู้หญิงเคยเคยไปประมูลกับผมมาเนี่ยผมจำได้อ๋อจะเอาจะเอาข้อกำลังแต่ว่าก็ต้องแบบ ดูกันก่อน ดูกันก่อนนะว่ามันจะได้ราคาถูกหรือเปล่าแต่ว่ามันก็ถูกอยู่นะมันขอต่อไปตั้งเยอะมันจะต่ออะไรเยอะแยะขนาดนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงินเข้าแบบเข้าแบบร่ำรวยร่ำรวยรวยจัดตอนเนี้ยเรายืนอยู่ร้านก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ต่อรองราคาได้ครับ อืมจัดไปอีกสักดอก จุกจุกขอโทษทีนะพ่อหนุ่มพอดีร้านพี่มันแบบ <laughs> ต่อรองราคาเก่งนิดหน่อยเอาต่ออีกครับได้ครับได้ครับ อืออุ๊ไม่เป็นไรมีดอกสอง มี มีดอกสองโอ้บวกเจ็ดไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเคถือว่าเจ้าเจ้ากันไปลดราคาให้บางคนบ้างไม่ใช่ก็จะกดทุกคนเลยมันเป็นไปไม่ได้นะเดี๋ยวร้านจะเจ๊งเอาไม่มีใครมากล้าซื้อครับเพราะค้าหน้าเลือดเกินไหนจะซื้ออะไรอย่าบอกว่ามึงซื้อลูกบอลนะ มึงมองลูกบอลใช่ไหมเนี่ย มึงอ๋อเอาพูดว่ากะจะไปขุดอะไรอะอุ้ยเรามีตังค์หนึ่งพันแล้วว่ะใช้นี่ก่อน ใช้นี่สักสามร้อยครับ โอเค โอ้ระดับคุณยายต้องมาเอาลูกบอลแน่นอนเพื่อที่จะไปออกกำลังกายใช่ไหมนั่นไงกระดูกสันหลังไม่ค่อยดี อ่าขอต่อโอ้โห ขายไปเลยไม่ต้องต่อหรอกของมันถูกเกินเอาไปเลยน้องโอ้โหแจกันสิบห้าเหรียญ มึงมึงขายของแพงๆหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้ยมาหาซื้อของแพงบ้างไม่ใช่ซื้อแต่ของถูกๆอ่าได้นะกูกดยับอ่ะเอาไม่โดน กดยับอ่ะของถูกกูกดแล้วตอนนี้กูไม่สนแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปหาประมูลกันหน่อยดีกว่าทุกคนของเราจะหมดร้านละเอ่อมีประมูลโอ้โหโอ้โหช่วงบ่ายสามนี่ของประมูลเยอะเลยครับงั้นเราประมูลให้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้โกดังเราโล่งมากโอ้โหของใหญ่อื้อราคานี้พี่สู้ตาย มาเลยครับบิดถัดไปสามสิบ มาลดลงมาอีกยี่สิบ ใส่เข้าไปผมขอไม่เกินสี่ร้อย ผมว่ากำไรแน่นอน เอาได้สองร้อยโอ้โหกำไร เดี๋ยวตบกระบาลยับเลยอีเจนี่ พอ โอ้ยไอ้ อีเจนี่ มึงหยุด กำไรกูจะไม่เหลือ เอออยากที่จะสู้กับผมเจ มึงเป็นหน้าม้ามากดราคากูปะเนี่ย อืมกำไรเน้นๆเก็บของขึ้นรถเลยเดี๋ยวเราจะมีช่วงประมูลอีก โอเคเดี๋ยวเรามาอีกครับผมเราของไปเก็บไว้ในร้านก่อน เฮ้ไหนดูซิมีตัวไหนให้ประมูลอีกบ้าง เออมาแล้วหนึ่งตู้ ขอดูของหน่อยครับขอแบบจุกๆเลยได้ไหมอ่ะโอ้ยโซฟาโอ้โหมีแต่ของดีๆของใหญ่ๆทั้งนั้น จัดไป ผมขอได้ไหมตู้เนี้ยสักสักไม่เกินสองร้อย ขอเถอะ ขอเถอะเกินละเรียบร้อย เฮ้ยอย่าบิดเล่นกันได้ป่ะขอแบบคนจริงใจอยากได้คือพออืมอีดอกนี่ <laughs> มึงมาดิกูใส่สี่สิบเลยมา กูว่ากูขาดทุนแน่เลยตู้นี้ ของมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับทุกคน ขยะมันค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่า อุ้ยร้อยเดียวเอ๊ะขาดทุนแน่เลยขยะก็อื้อเลย อุ้ยแต่กล่องนี้อือหือขยะละ เฮ้ยเดี๋ยวเราประมูลเพิ่มเลยดีกว่าทุกคนมายังยังอีกมาบ่ายสามโอเคกำลังจะบ่ายสาม โคตรเบื่อลูกบอลเลยทุกคนผมไม่อยากเอาไปขายเลยอ่ะมันแบบ ขนก็ขนยากกิ้งได้กิ้งดีอีกลูกบอลเนี่ยอืมซ้อนกันไป อุ้ยทีวีแพงอยู่วะเนี่ยทำเป็นเล่นไป โอ้ลูกบอลขึ้นก่อนเลย อันนี้มันชอบกิ้ง เคตู้นี้หมดครับผมทุกคน เราประมูลต่อเลยมันขั้นต่ำเท่าไหร่วะเนี่ยอันนี้เจ็ดสิบแปดสิบโอ้ได้ชิวๆครับผมเหลือตังค์แปดร้อยขอไม่เกินตู้ละสี่ร้อยก็พอใจละ ไม่ไม่มีที่อะไรเลยมีแต่ขยะ ตู้นี้ขอไม่เกินสองร้อยมันมีแต่ของขายยากๆครับราคาไม่ค่อยสูง
Yeah!
ไม่เกินสองร้อย เกินกูไม่เอาละ ตู้นี้ผมจะไม่เอาจริงๆเพราะว่าของมันขายยากครับผม นะใส่บิดสุดท้าย มีคนบิดต่อผมออกเลย โอเค เห็นไหมขยะมันค่อนข้างที่เยอะครับ เนี่ยขยะหมดเลยเอาเข้าไปเนี่ยอ่ะ อ่ะเหลือของจริงไม่กี่ชิ้นเนี่ยอ่ะอืมประมูลต่อเลยแล้วกัน ไป วันนี้พี่ขอเหมาครับผมอุ้ยได้อยู่เนี่ยไม่รู้ว่าอันนั้นคือกล่องอะไรด้วยทุกคน
Come on! Uper. Yeah!
Venga.
Yep.
เคน่าจะ ยิ้ม ยิ้มมึงกูยิงจะต่อยหน้ามึงเนี่ย บิดอะไรเยอะแยะ อืม ขยะขยะขยะโอ้โหขยะเยอะเลยอื้อเลยโอ้โหอันนี้ก็ขยะ ชิบหายละกูกำไรปะเนี่ย <laughs> น่าจะจริงครับทุกคนเดี๋ยวประเด็นเดี๋ยวเราเอาของไปไว้ร้านกัน เฮ้ยเราต้องเอากล่องไปปลดล็อกด้วยนี่หว่าลืมเอามันวางขายไปแล้วเฮ้ยพ่อหนุ่มอย่าเพิ่งขายกล่องโอ้กล่องยังไม่ได้ปลดเลยมึงขายซะแล้ว เอากูตบนะดอกเนี้ย กูตบนะ กูเจ้าของร้านนะกูบอกว่าอย่าเพิ่งขาย มึงหยุดออโต้ดิเออ กล่องมาแล้วก็ใส่ไป ไหนดูซิมีอะไรข้างใน โอ้ย โอ้ยมีแต่ของดีๆเรียบร้อย ได้มาอีกสองร้อยครับผมทุกคนถ้าเอาไปขายก็ประมาณสี่ร้อยเพราะว่าร้านเราจะกดราคาหน่อยนิดนึง โอเคทุกคนเราก็ได้ขนของเอามาเก็บแล้วก็ ทำอะไรเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะทุกคนโอ้โหกว่าจะเสร็จน้ำตาแทบกระเด็นเก็บตอนนี้เราก็จะกลับไปนอนแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเราได้เงินมาค่อนข้างก็เยอะเหมือนกันคลิปหน้าเราอาจจะรวยเป็นมหาเศรษฐีดูไบไปมากกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะรวยกันแค่ไหนนะครับโอเคเราเก็บกล่องที่ยังไม่ได้ปลดล็อกไว้ก่อนโอเคก็คลิปนี้ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างนะผมบ๊ายบายทุกคน